สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ชวนมาชงชาเขียวแบบญี่ปุ่นค่ะ มีวิธีชงชาร้อนแบบซองชา หอมอร่อยชื่นใจ และประโยชน์ของชาเขียวญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ ชาเขียวญี่ปุ่นอุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ โดยเฉพาะสารคาเทซิน ซึ่งจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแล้วก็ไขมัน ก็เลยช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ ในการชงแบบร้อนเราก็จะวางถุงชาเขียวลงไปในถ้วยชานะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนค่ะ แช่เอาไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่เราชอบนะคะ แล้วก็นำซองชาออกค่ะ พร้อมดื่มได้ทันที ในชาเขียวยังมีกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มคลื่นแอลฟาในสมอง ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลดความเครียดค่ะ อืม ช่วยเพิ่มสมาธิและก็ความจำดีด้วยนะคะ อุ่นสบายท้อง มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หอมอร่อยชื่นใจ มาลองชงทานกันดูค่ะ
โอ้โห อ่ะช่วยรับเดี๋ยวล้ม
ลองชิมดูนี่คือชาเขียวญี่ปุ่น
อาริกาโต
<laughs> สีสวยดีนะ
อืม โออิชิโออิชิอืม
<laughs>
แซลมอนโดเรมอนซูซู
หอมไหม
อืม โอ้ย
<laughs>
อืม
ชาเขียวญี่ปุ่นหอมเนาะ
อื
สีสวยด้วย
ม โตโยต้าฮอนด้าซูซูกิ
<laughs> หมดเลยเหรอ
โออิชิ อ่าอะไรอีกที่มันญี่ปุ่นไหม
<laughs>
โดเรมอนโนบิตะชิซุกะเด